สวัสดีนะครับ คลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปสาธิตการโหลด แอปของ PowerPoint นะครับสำหรับพี่ๆสมาชิก Indeem ที่อยากจะนำเสนอแผนในรูปแบบของสไลด์ในโทรศัพท์มือถือนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เราก็เข้ามาที่ Play Store นะครับ เข้ามาที่ Play Store แล้วเราก็โหลดคำว่า PowerPoint ขึ้นมาก่อนนะครับ ก็พิมพ์คำว่า PowerPoint นั่นแหละนะครับ นี่ตัวนี้นะ แล้วพอได้ PowerPoint ขึ้นมาแบบนี้ก็จะขึ้นมาลักษณะหน้าตาแบบนี้เลยนะครับ ก็กดคำว่าติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้งระบบในแอปลงในมือถือกันก่อนนะครับอ่า ก็ไม่ต้องใช้แฟ้มแล้วนะครับ หลังจากที่เราโหลด PowerPoint มาเสร็จแล้ว เราก็สามารถที่จะทำ PowerPoint เองได้ในคอมพิวเตอร์นะครับ ก็คือมันก็คือ PowerPoint ในคอมพิวเตอร์เหมือนเดียวกันนะครับ เมื่อเราโหลดแอป PowerPoint ขึ้นมาหน้าตาก็จะเป็น แบบนี้เลยเห็นไหมหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับตอนนั้นเนี่ยพอเราได้แอป PowerPoint ขึ้นมาแล้วเดี๋ยวผมย้ายที่ก่อนนะอ่าจะได้ไว้ข้างหน้าด้วยนะครับ อ่ะทีนี้ไฟล์นะครับ ไฟล์ก็จะอยู่ตรงที่ ผู้มุ่งผู้แนะนำเรานะครับ ส่งไฟล์มาให้ อันนี้เขาส่งมาให้ละ ไฟล์ PowerPoint เป็นไฟล์ที่สำเร็จก็เมื่อเขาส่งมาในไลน์ให้เราเรียบร้อย หรือเราทำเองเราก็ส่งมาในมือถือแบบนี้นะ กดเข้าไปครับ ในมือถือก็จะดาวน์โหลดเข้าไปนะครับ ก็จะดาวน์โหลดเข้าไปในมือถือแบบนี้เลยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ย รอสักครู่หนึ่งนะครับ ก็จะเข้ามาที่ PowerPoint แบบนี้เลยนะครับ ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับอ่าอันนี้เราก็ถัดไปเนาะ ยอมรับเงื่อนไขปิดเลยนะครับ แบบนี้เลย กดตรงปุ่มสามปุ่มตรงนี้ก่อนก็ได้นะครับ เลือกคำว่าบันทึกนะครับ แล้วก็บันทึกอีกรอบหนึ่ง ทีนี้ก็แบ็กกด บันทึกในเครื่องนี้นะครับ ไปตั้งค่าก่อนกันแล้วกัน นะครับ ลองกดดูนะผมบันทึกไว้ในเครื่องตรงนี้ก็กดบันทึกเลยนะครับ จากนั้นแปลว่าไฟล์ของเราก็จะอยู่ใน PowerPoint แล้วนะครับ ตอนนี้เรากดเข้ามาปุ๊บเห็นไหมก็จะขึ้นมาตามนี้ เวลาที่เรานำเสนอนะครับ สังเกตนะ ก็จะมีรูปจอและมีเครื่องหมายเหมือนเล่นนะครับ อยู่ตรงนี้นะ กดเข้าไปปุ๊บ เราก็สามารถที่จะสไลด์แบบนี้ได้เลยนะครับ พี่ๆก็สามารถที่จะนำไปสไลด์คุยกับผู้มุ่งหวังเพื่อนเราที่ทำงาน หรือว่าอาจจะทำการบันทึก เหมือนแบบนี้แล้วก็บรรยายลงใน YouTube ก็ได้นะครับ จากนั้นวิธีนี้ก็สามารถทำให้ พี่ๆสมาชิกชาวอินดีมทุกคนสามารถที่จะฝึกบรรยายแผนได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะนำไปนำเสนอให้กับคนที่พี่อยากจะมอบโอกาสให้กับเขา คลิปนี้น่าจะมีประโยชน์นะครับ ไปก่อนนะครับ สวัสดีนะครับ